ข้างในนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เด็กๆกับแม่บ้านเขาเข้าไปแล้ว เดี๋ยวทางกันนำกลเข้าไปนะครับ นี่ครับ เรือสุพรรณหงส์นะครับ แห่งวัดสุพรรณหงส์นี่นะครับ จุดถอดรองเท้านะครับให้ถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ อืมโอเค ถอดรองเท้าเรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็จะเจอตู้รับบริจาคนะครับ โอ้ ที่สงสัยกันเขาทำทำนานแล้วแหละตั้งแต่พร้อมเรือนู่นแหละมั้งนี่นะครับ แต่เราไม่ได้สังเกตนะครับ
ห้าบาทสิบบาทเป็นว่า
มาบ่อยแต่ไม่สังเกต อ่ะดูภายในด้านล่างนะครับ นี่คือภายในด้านล่าง
อยู่ข้างบน
พระประจำตัวหนูมันยื่นอย่างนี้ตลอดเลย
อืม
วันอาทิตย์
สมาธิ
สมาธิ
ไม่รู้อ่ะ
เอามันเขาก็ทำมาว่าไอ้เป็นวันเกิดของใครของมันนะลูก
เอา ก็ดีไง นี่ตัวพระอะไร
เออป้างถวาย นี่ของแม่
เกี่ยวพระ
ปางปางหน้าปรึก
ห้ามยาก
โอ้
ห้ามยาก
ของลุงปางรำพึง
ของหนูปางถวายเนตรของแม่ห้ามญาติ
ปางสมาธิ
บอก อันไหนหามยาก
ถวายเนตรให้พ่อนี่เอง
อันนี้อะไรอย่าง
อุ้ย
ถวายเนตร
หมอกับแม่อยู่ได้หามยาก
อันนี้
ไม่ให้ใช้เข้ามา
นั่น หามเบิดเลย
แม่หามดีแฮง
โบ
ใช้นำพระวิหารอย่าง
เอาลงชื่อให้หน่อยลูก
อันนี้อ่านว่าอย่าง
ปางสมาธิ
นี่คือขอบคุณที่มาเยี่ยมชม
นาคโต
นะครับ
ปางหน้าปก
นุกนุกเกิดวันเสาร์
แมนมีคนปกป้องใช่ไหม
คุณเคยเป็นอะไรมาคะ
แบบพญานาคปกป้อง
ปางลำพึงพอต้อยปางลำพึงพอต้อยปางลำพึง
ใช่ เออ
ใจเย็นเนาะ อ้าวนางลำพึง
ผู้หนึ่งหามหยาด ผู้หนึ่งลำพึง ผู้หนึ่งหามหยาด อืม
น่ะบ่ดังเลย
เขาอาจจะไม่ได้เสียบปลั๊กมั้ง
เสียไฟ
บอก
วันพฤหัสวันศุกร์หรือเปล่า
นี่ไงมีอีก มีอีกวันเสาร์ค่ะประจำมันเกิด
อ่าเดี๋ยวลงชื่อก่อนนะครับ เรามาเยี่ยม
อ๋ออันเดียวกัน คนเกิดวันเสาร์มักมีดวงชะตาแข็งในช่วงแต่ดวงเสีย
ห้าสิบเอ็ด
อืม
ต้องตกยากหรือพบอุปสรรคที่หนัก สามารถกลับมายืนและ แม้ใครคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด
อะไรวะกันเลย
หนูหนูเดี๋ยวบ่เคยแพ้ตัวเลยตอนนี้เอ่ยคิดได้ตัว
เดี๋ยวว่ามีผู้ใหญ่ให้พ้องอ่ะ
เอานี่ เอาหูบอหูบอว่าเป็นอย่างคือบ่เคยแพ้ตัวต้นอานเด้อเป็นคนมีบุญมากมีดวงชะตาดีมีเกียรติมีคนเคารพนับถือมาก
อืม
อืม
อ่ะจะแพ้ให้แค่คนเกิดวันพฤหัสเท่านั้น
นี่พ่อเกิดวันศุกร์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่ตกน้ำไม่ไหลจริงๆพ่อตัวใหญ่ไง
มันหนัก
เออ
คนเกิดวันจันทร์วันนี้
เอออ้อจะมียศ มีฐานะดี มีทรัพย์
นี่
บริวาร
สิน
เห็นไหม
มาก
มาก
พ่อจะลำบากไม่นาน
เบิ่งป่าเด้อเกิดวันนี้มีเสน่ห์เป็นสีแก่ตัวเอง
เออ
อุ้ยไปบ่ายคนซื้อเลย ยามที่ตกทุกข์มักจะมีคนมาช่วยเหลืออยู่เสมอวาสนาดีเออแม่นแม่นวาสนา
อืม ศาสนาดีอ่ะ
เออได้พ่อ
ไม่ว่าเล่น
เห็นอย่าง
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนไหนอะไรลูกเขียนเท่าที่เราเขียนได้นั่นแหละ ให้เขารู้ว่าเรามา
อวยพรเนี่ย
วิไล
อืม
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับท่านผู้ชม ไปขึ้นไปข้างบนกัน คุณน้ำอ้อยหนูขึ้นไปก่อน ข้างบนมีอะไรเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยนะครับ
ข้างบนมีบันได
เออ มันมีบันไดตั้งแต่กำลังจะขึ้นแล้ว นี่คือชั้นสองนะครับบุ้ย
เข้าถึงถึงทางเลย
ถูก ขึ้นได้ฝั่งไหนก็ได้
ไม่คนอื่นเหรอไปขั้นไหนก็คือ
อืม
เอาให้กล่าวคาเนี่ยเขา
อ้าว นี่นะครับ นี่คือชั้นสองนะครับ
กล่าวคาใดเขานะ
ขวา ขวาหรือซ้ายก็ได้แล้วแต่ฮะเสี่ยงเซียมซีนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อ้าว
มีลูกนิมิตนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุ
หกหรือเก้าอ่ะ
ข้ามาแล้วอเจ้า
หกหรือเก้า
ไหนขอตั้งหน่อย
เลขหก
สิบบาท
หยอดกับไอ้หยอดให้เพิ่นแหน่เฒ่าหยอดเท่าใดก็หยอดนั่นค่ะ เป็นค่าบำรุงวัด ทำบุญบำรุงวัด ผีเข้า ลูกแก้ว ลูกแก้วผีเข้าลูกแก้ว
ทำไมไม่โผล่หรือเปล่าอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ก็ดูข้างตั้งนี่แหละลูก
เลขห้า
ต่าง
อืม
เลขห้า เอาอยู่
โอ้นี่เขาขีดไว้ข้างล่าง เลขหก
อืม นี่มัน
โอ้
โอ้ย
ของมันตัวไหน
รู้บอกว่าไปได้นี่
เอาก็ ยาเหนื่อยอ่ะ
เอา อีบอกคนเรียนแบบนี้กัน
ไม่มีใครทำร้าย
นั่งมานั่งอ่านอยู่พี่เออ
เอาเลย
ใครทำร้ายตัวอย่างว่าโตขึ้นนั่งมากละ
พ่อไม่เคยเขย่าเลยเดี๋ยวพ่อจะลองดู
ไม่มีใครทำร้ายให้จาก
เดี๋ยวพ่อจะลองดูนะพ่อไม่เคยเขย่าเลย
ใจ ร้อนไปเลยไม่เคยทำ
เนี่ย
คืออะไรอ่ะ ได้ควายของเรา
แต่แต่
ไม่
มันสิตกบ่ล่ะเฒ่า
ได้ควายของ
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
นี่ไง
ม้าม้าของเรา
สิบห้าพ่อได้สิบห้า
จะต้อง พรากจากสถาน
สิบห้า เอาสิบห้าไหมพ่อด้วย
ขอ ท่านเตรียมการ
สิบห้า
เอาสิบห้าดูดิ
ทำการ ที่ก่อการสะดวกทำข้างทันทีแต่แต่ไม่ดี
ดูอาการคนพบประจบประแจง
นั่งลงหน่อยค่ะคุณพ่อ
แม้ถามหาผู้ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง
เหลือแค่นี้
เสาะแสวงยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภ ก็ได้ยากอ้าว ได้ลาภยาก
ถึง
โอ้ยได้ลาบยากของกินก้อย
ต้องลำบากทุกร้อน จงผ่อนผัน
อีลูกแก้วศิลปะอีลูกแก้ว
แม้นถามบุตรสุดใจที่ในภาพ
เป็นใบที่ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นใบที่ดีมากเลยนะ
ในท่านั้นหญิงแท้
นี่
จริงเอยเอย
มัน
บ่เข้าใจอ่ะ
ถามหาลาภก็ดีเป็นที่หนึ่งนะครับ
บุญบาปที่บุคคลทำแล้วเป็นตัวกรรมติดตามต่อไปข้างหน้าดุจเงาติดตาม
แม้นถึงถึงคน
ตัว อีแก้ว
เดี๋ยวไม่ตั้งอ่ะ
เอายังไม่จบ
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ไม่จบเหรอไม่ใช่หรอ
จะทำการสิ่งใดไม่อาวรณ์สโมสรสมสง
อันนี้คืออะไร
ไม่เลยแค่
สงชัง
แค่คำสอนคำสอน
การค้าขายก็ดีไปที่สุด
มันอ่านข้างหลังน
ไปลงไปข้างล่างกัน
ไป ลงไปข้างล่าง
เหมือนหนูเคยได้เลย
นี่ ตัวไหนไม่เด็กยัง
แต่เท่าได้โมลูกแก้วได้ค่ะ เบียงกันเลยอ่ะ
ก็ได้ใบดีกับเขาไหมล่ะก็ไม่ค่อยได้ใบดีนะ
ทำไมของเขามันบอดี้ได้วะ
มองใจอ่ะ
บ่ดีแบบใด
มันก็แค่แบบว่าบ่มีไผทำร้ายแต่เรื่องโชคลาภอะบ่ดี
เออ เป็นเท่าไหร่
บ่เชื่ออย่าไปเชื่อเด้อ
หนูได้หนูได้ใบดีๆมาแค่สองสามครั้ง
อันนี้ดีบ่
บอกมันบอกว่า เลยอะ
ลาภให้นั่งรอก่อน
ถาม
ไม่ต้องร้อนใจ
ม้าของเราจะพรากจากสถานคืออะไร
ถึงเวลาแล้วจะเห็นเองยิ่งแก่กายยิ่ง รำคาญบานเบิกคืออะไร
มาลงมา
ไป คงชื่อคงสุขีเป็นที่สองเปรียบเหมือนดังต้นพฤกษาสภาทอง รากแก้วต้องขาดไปอยู่ไม่ทน เวลานี้ก็แหลง จงสิ่งสัตว์ไร้ที่ดีจะถามหาของได้
ได้ถึงไม่ยังเดินเดิน
หาสิ่งที่ผู้ไม่ช่วย
โอ้ยมันก็แค่
เออมัน
มันก็เหมือนกันขายคะแนนเสียงคน
ใช่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันเป็นแค่การอ่านหนังสือ อ่ะ
เสื้อแคมบ่มีไผมาทำร้ายเรา
มันแปลว่าอิหยัง
แปลว่า
เพราะว่าตัวเป็นนางมารได้
ช่วงนี้อย่าเพิ่งหวังอีหยังหลาย
กำจัดเบิดทุกคน
มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป
มีถ้าดีเรียนก็เรียนไปทำให้ดีที่สุดก็พอ
อืม อย่าไปคิดหวังในสิ่งอื่นที่เรา มันยังไม่ถึง
ไม่หนูจะไม่เรียนแล้ว แพงกล่องมาแพงกล่องมา
แค่กล่องไว้หาดู
หนูจะลาออกไปเรียนกศน
ว้า
หนูจะไม่เรียนแล้ว
อันนี้เป็นความคิดของลูกแก้วใช่ไหม
อุ้ย
<laughs> อันนี้เป็นความคิดของลูกแก้วใช่ไหม พอลูกแก้วขี้เกียจเรียน
บ่ขี้ขลาดเลยเหรอ
เศร้ากี่การแล้วเนาะ
บ่ขี้คร้านแล้ว
เพราะว่าเศร้าติดล้อแล้วเลยเศร้ากี่การ
บ่ที่เพิ่นออกบอกว่าคันบ่ติดรอแม่นบ่ เพิ่นสิให้พันหนึ่งเพิ่นบอกตามติเถอะ
โอ้ แต่ว่าเป็นอัน
แบ่งเก้าหก
เทอมสุดท้ายเด้
ก็ก็สิเฮ็ดได้เพราะเท่านี้ก็บ่ติ
เออเดี๋ยวรอดูเทอมสุดท้าย
แหมมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
เออ เอาถ้าไม่มีไอ้ คันบ่มีรางวัลจังซี่ไผเขาสิมีกำลังใจ ไป
แต่ต้องได้เกรดสี่ทุกวิชา
บ่แม่นหรอกคนที่ดีสุดติดโลกก็หายเลยพันนี้
เออ
ผมเรื่อง
เอ้าผมไว้นี่ไง
นี่นักท่องเที่ยวครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาหลายกลุ่ม เพื่อนบ่อยว่าอย่ากินของหวาน
เมื่อวานนี้
น้ำหวานไง
แค่น้องไข่มุก
ข้าวสารแจกครับ เอาเคยถือที่อยู่
มันก็น่า
นั่นแหละ
แต่เจ้าก็ได้ไงมันก็น่าแล้วอ่ะ
บ่เกินสามหาดอกเต็มที่ เนี่ยเขาให้อาหารปลาครับท่านผู้ชม มึงโอ้ยปลามันตัวใหญ่ ให้อาหารปลาไหมคุณแม่ อืม
ยี่สิบไหม
ยี่สิบเหรอ เว้าพื้นผู้ใดอยู่เดะนี่ หือ เฮ้ย เข้าวัดเขาบ่ให้เว้าพื้นคนอื่น แต่เราให้อยู่นี่เลยก็ได้
เป็นเด็ก
เดี๋ยวมันก็มา
เป็นแบบ
อืม
จะไปให้อยู่ที่นู่นหรือว่ายังไง
ให้อยู่หั้นหรือให้อยู่นี่เลยก็ได้
แกะเองแล้วกันนะ
โอ้ย เขาเฮ็ดไว้หม้องให้ดีแล้วตั่วนั้น
เข้าบ้านแล้วเขาก็ เอาตัวหนึ่งไปย่างกินอยู่บ้าน
อุ้ย
โอ้ยบาปขี้บาป
ลูกแก้ว มีปลาอยู่มีปลาอยู่เขามาแล้วนี่
เออ เขามารอกินแล้ว
คุณรับแล้ว
ฮะ
รับรับแล้วนิ่ง
โอ้ยนอนหลับนิ่งเลย อืม โอ้ย รู้ความแรงเนาะ
อุ้ยตัวใหญ่มากพ่อดูดิ
อืม
พี่ลูกแก้ว ไม่เจ๋วแต่สิกิน
อ่ะ ลูกแก้วห้ามกินได
อุ้ยน้องว่าอย่ากินดี มันบอกมันเป็นของป้า อย่า
แก้วเมื่อกี้
มีเอิ้นลูกแก้วมากินอีก
เอาบอ มาดาม
เออ
มาดามไม่ค่ะ
โอ้ เต็มบ่อเลย เรียกปลาอะไรนี่ ปลา ปลาตะเพียนบ่
มีป้าอันนั้นปลาดุก
อืม
ปลาบึก
ปลาบึก
อีน้องว่าเออว่าปลาดุก เอาเอาเหรอปลาบึกกับปลาดุกบ่คือกัน
ปลาบึก ปลาสวาย ปลาตะเพียน
มันบ่ปลาบึกบ่มีหนวด อืม แต่ปลาขอ
อ้าว ปลา ปลาข่อกับปลาช่อนอันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
เดียวกันอันเดียวกัน
แล้วปลาหมอกับปลาเข็งเดะ
อันเดียวคนละอัน
คนละ ถ่ายแล้ว
ว้า ผู้ใดร้องเพลงปลาขอ
ปลาหมอกับปลาหมอกับปลาเข็งอันเดียวกัน
มันต้องเอาอันนี้ไปปั่นใส่ขนมปังแล้วเนี่ย
อืม
หาพ่อผู้ใดร้องเพลงปลาคอปลาคอยังมาหอนแล้ว
คนลาวหรือเปล่า น่าจะเป็นคนลาว เพลงประเทศลาว
อ๋อ
อืม ไป อยากกินอะไรลูก
ไปเดี๋ยวพ่อจะซื้อ
เอาเงินอยู่ไสล่ะสิให้กิน